เป็นเก๊าท์ปวดข้อทรมาน
เป็นเก๊าท์ปวดข้อทรมาน ทำงานแทบไม่ได้
เป็นเก๊าท์ปวดข้อมันทรมานมากค่ะ
โอ้ย เป็นเก๊าท์ปวดข้อมันทรมานครับ กลางคืนนอนไม่ได้เลยครับ ปวดทั้งคืน ขาตาตุ่มบวมหมด ใส่รองเท้าแทบไม่ได้ ไปไหนมาไหนก็ลำบาก คิดมากอยู่พักใหญ่ จะทำยังไงดี บางทีทำงานไม่ได้รายได้ก็หาย ตอนนี้ดีขึ้นแล้วก็ได้ดี-เค๊าท์ 2 กล่องนี้แหละครับ ผมกินอยู่1 เดือน อาการปวดผมหายไป ตุ่มที่ขามันก็ยุบลง ตอนนี้ทำงานได้แล้วครับ ใครที่เป็นเหมือนผม ลองหาดี-เค๊าท์มากินดูนะครับ
ทนไม่ไหวครับ ก็เลยสั่งดี-เค๊าท์มากิน2กล่อง อาการดีขึ้นมากเลยครับ ขับรถได้ อาการปวดข้อปวดอะไรก็หาย
ก็เลยตัดสินใจไปซื้อดี-เค๊าท์มากิน2กล่อง กินอยู่ประมาณสัก1เดือน อาการที่เคยปวดมันก็หายไป ตอนนี้ขับรถเองไปไหนมาไหนได้ ที่สำคัญไม่ต้องทนปวดเวลานอนกลางคืนอีกแล้ว ใครที่เป็นเหมือนฉัน ก็ลองหาดี-เค๊าท์มากินดูนะคะ